ฉะนั้นผมคิดว่าถ้าเราเอาบทเรียนในอดีตมาดูเนี่ย ตั้งแต่ชื่อเลยผมอาจจะอาจจะชื่อแบบนี้อาจจะ ฟังแล้วแรงต้านจะเยอะอยู่ในทัศนะ
อือฮึ
ครับ
ผมนะคุณสำราญภาคภูมิ
อืม
แทนที่จะไปใช้คำว่าร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมอาจจะใช้ว่าร่างกฎหมายขจัด ความขัดแย้งแตกแยกในสังคมไทยนะครับ
อืมอืมอืมแต่อาจมีใจ
อืม
เออ
ชื่อว่าร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมแก่ผู้ซึ่งกระทำความผิด
อันนี้อาจจะมี
เนื่องจากการชุมนุมทางการเมืองการแสดงออกทางการเมืองของประชาชนอ่านี่เขาใช้อย่างนี้ของอาจารย์ของคุณหมอระวีนะ
แค่ชื่อมันก็จะเป็นปัญหาแล้วอะไรเป็นการเรียกร้องอะไรเป็นการแสดงออกอะ
กับอืม
อะไรที่ไม่ใช่การแสดงออกอะไรที่เป็นแค่การเรียกร้องมันจะยุ่งไปอีก
กับอืม
แต่ถ้าเราตีความกว้างๆมองประเทศไปข้างหน้าใช่ไหมครับกฎหมายฉบับนี้จะเป็นเครื่องมือให้กับ สังคมไทยก้าวข้ามก้าวผ่านความขัดแย้งแตกแยกให้เร็วที่สุดได้อย่างไร
ครับ
ถ้าตั้งหลักคิดแบบนี้มันจะเห็นภาพชัดกว่า ใช่ไหมครับ
กับ
มันเป็นคล้ายๆกับกฎหมายที่พยายามจะชี้ชวนเชิญชวนทุกฝ่ายเนี่ย จับไม้จับมือกันแล้วก็พาประเทศชาติให้ไป ทัดเทียมโลกเขาไปข้างหน้า นะครับส่วนรายละเอียดก็มาว่ากันว่าแค่แค่นิรโทษกรรมมันแค่ส่วนหนึ่งนะ การฟื้นฟูเยียวยาผู้เป็นเหยื่อในเหตุการณ์ในความขัดแย้งใช่ไหมครับบางคนติดคุกไปแล้วสองสามครั้งแล้วออกมาสองสามรอบแล้วบางคนยังติดอยู่
อืม
ใช่ไหมครับคนเหล่านี้จะเยียวยาอย่างไรญาติพี่น้อง ความรู้สึกที่มันเกลียดชังกันพวกนี้จะต้องมีมาตรการอื่นอย่างไรซึ่ง ถ้าเราเอาภาพนี้เป็นตัวตั้งเนี่ยมันก็อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องนิรโทษกรรม นิรโทษกรรมก็จะเป็นแค่ส่วนหนึ่งแค่นั้นเองเป็นแค่เป็นแค่องค์ประกอบหนึ่งเท่านั้นเองนะครับที่เราจะต้องปลดล็อกเพื่อให้สังคม
อืมอืม
ลดความขัดแย้งและก็ลดการเผชิญหน้ากันนะครับ ซึ่งถ้ามองแบบนี้มันก็อาจจะ มันก็อาจจะไม่เริ่มต้นจากการเท้าสะเอวคุยกันนะ
ครับ
ใช่ไหมครับแต่มองไปข้างหน้าต้องเอาเอาเอาภาพวาดสังคมเป็นตัวตั้งนะครับซึ่งอันนี้ก็ เป็นเรื่องที่ผมคิดว่า อาจจะต้องเฝ้าดูนะครับว่าคุณหมอระวีซึ่งเป็นตัวตั้งตัวตีเนี่ยจะ
อืม
จะขยับจะเดินยังไงผมเองโดยส่วนตัวคุณหมอระวีก็โทรมาปรึกษาอยู่นะครับ
อืม กับ
ผมก็ออกปากออกตัวไปนะคือผมเนี่ยจะ พอมีส่วนได้เสียโดยตรงเนี่ยผมก็แสดงตนแสดงความเห็นลำบาก
อืม
ใช่ไหมครับแต่ว่าโดยจุดยืนผมนี่ผมสนับสนุนอยู่แล้วและก็สนับสนุนมานานแล้วมันควรจบตั้งแต่สมัยที่ คุณวรชัยเหมะใช่ไหมครับเป็นผู้ร่าง
กับ
ร่างพรบต้นซอยสุดซอยตอนนั้น
ใช่ใช่
นะครับแต่ว่ามีคนสอดไส้เข้ามาก็คุณทักษิณนั่นแหละแกสอดไส้เข้ามาเอาเรื่อง
อืม
เรื่องคดีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องทุจริตคอร์รัปชันบวกเข้ามาด้วยมันเลยยุ่งไปไง
อืม
อืม
เลยกลายเป็นที่มาของการชุมนุมใหญ่ทางการเมือง
กับ
อืม
นะครับนั้นบทเรียนครั้งนั้นภาพหลอนในอดีตนะครับกับความคาดหวังที่มันพอจะนับหนึ่งได้เสียทีเนี่ยพูดกันมาเกือบยี่สิบปีแล้วเนี่ยนะครับ ผมว่าอันนี้อันนี้อาจจะต้องตั้งหลักคิดเรื่องนี้นะครับแล้วถ้าจะให้ดีนะคุณสำราญภาคภูมินะผมคิดว่า บรรดาพรรคการเมืองก็อาจจะต้องแสดงจุดยืนเรื่องนี้ให้ชัด
ต้องแสดงความกล้าหาญหน่อยเออ
อืม อืมอืมเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวคุณ
ผู้ ผมคิดว่าบางทีพรรคการเมืองเขาก็ดูกระแสไป
ครับ ใช่
นะครับดูกระแสดูจังหวะอ่าผมผมอันนี้ผมว่า คือคนที่จะขจัดความขัดแย้งได้ต้องได้ผู้นำที่ใจใหญ่และใจกว้างด้วย
เออ
กล้าหาญด้วย ต้องถามว่าเรามีคนแบบนี้ไหมในขณะนี้เอามาสักชื่อที่เร็วๆหน่อยคุณภาคภูมิมีไหม ไม่มี หมดเวลาแล้วนะให้เวลาหนึ่งวินาทีเนี่ย
ครับ
ไม่มีครับ มันไม่เห็นน่ะ นะครับกลายเป็นว่าคนแบบหมอระวีซึ่งจะมีเสียงเดียวกลายเป็นคนริเริ่มอ่ะ
เออ ครับ
ผมฟังดูแล้วผมไม่เอ๊ะมันน่าเดียดดาษมากนะสังคมไทยเรื่องใหญ่ๆถ้าเราย้อนไปตอน
เออ
ตอนคำสั่ง หกสิบหกทับสองสาม สมัย
ป๋าเปรม
ท่านพลเอกเปรมใช่ไหมครับ
พลเอกเปรมครับอือฮึ
ท่านกล้าหาญมากนะครับกล้าทำในสิ่งที่
ใช่ใช่
อาจจะมีคนบางส่วนไม่พอใจแต่ผลของการตัดสินใจครั้งนั้นเนี่ย
ครับ
กอบกู้ชาติบ้านเมืองได้จากสงครามกลางเมืองได้
โอ้โหแล้วเรื่องใหญ่มากนะตอนนั้นนะอาจารย์อืม
มันเรื่องใหญ่มากนะครับ ครับ ครั้งนี้ก็เหมือนกันนะครับเราขาดผู้นำที่กล้าหาญใจกว้างแล้วก็ เอ่อแล้วก็ใจกล้าด้วย ใจใหญ่ด้วย
อืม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 
นะครับมันต้องคิดตรงนี้ซึ่ง นาทีนี้ยังไม่เห็นพรรคการเมืองใดถือธงออกมาเหมือนจะรอจังหวะเออรอกระแสสังคมรออะไรแบบนั้นหรือเปล่าซึ่งผม
ยังยัง มันก็ มันใกล้เลือกตั้งด้วยอาจารย์สุริยะใส
เออ
เออเขาจะแบบจับอะไรขึ้นมาก็
กลัวกลัว กลัวพลาดกลัวเพลี่ยงพล้ำอืม
กลัวมันร้อนกลัวมันอะไรนะ safe play safe กันใหญ่เนี่ยคุณหมอระวีบอกว่าจะไปประสานกับสสพรรคร่วมรัฐบาลนายก เพื่อจะผลักดัน โดยเร็ว ท่านหมอระวีนี่
อันนี้ก็ให้กำลังใจหมอระวีนะครับผมคิดว่าการเดินสายคุยกับทุกพรรค
อ่าฮะ ครับ
ใช้ความเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของท่านนะครับแล้วก็
อืมอืม
ลองคุยกับทั้งในสภานอกสภาดูนะครับ
ครับ
นอกสภานี่ผมก็ต้องเรียนคุณภาคภูมิคุณสำราญว่าหลังๆเนี่ยมันก็ ฝ่ายประชาชนกลุ่ม ได้มากขึ้น
กันหน้ามาคุยกันมากขึ้นผมก็เห็นบรรยากาศนะ
ครับมันไม่ถึงขั้น หน้าอ่ามันไม่ถึงขั้นตั้งป้อมตั้งหลักยิงหนังสติ๊กใส่กันแบบเดิมแล้วนะครับ
ครับ อืม ครับ
ทุกคนก็สรุปบทเรียนทุกคนก็ติดคุกติดตารางทุกฝ่ายแล้วอ่ะ
อืมอืมอืม
ครับมีกลุ่มไหนเรายังไม่ติดติดกันหมด ครั้นจะไปบอกว่าเลือกปฏิบัติก็ไม่ใช่แล้วปฏิบัติหลักเดียวกันคือทุกฝ่ายติดคุกไปหมดอ่ะ
ครับ
พลเอกประยุทธ์ท่านก็เคยพูดตอนเป็นนายกนะครับต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
อืม อืม
ผิดว่าไปผิดนี่มันก็ผิดกันหมดแล้วนะครับแล้วยังไงต่ออ่ะ
ครับ อืม
ใช่ไหมครับ คือคนที่มีอำนาจก็ต้องแสดงจุดยืนเรื่องนี้ชัดด้วยแล้วก็ แต่เลือกตั้งเนี่ยผมคิดว่าถ้าโจทย์นี้เป็นส่วนหนึ่งของ วาระของชาติบ้านเมืองหลังเลือกตั้งหรือช่วงเลือกตั้งเนี่ย
ครับ
ผมว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์นะครับเพราะว่าวันนี้เราคิดอะไรเรื่องใหญ่ๆเช่น เรื่องวาระประเทศไทยเรื่องใหญ่ๆเนี่ยแต่แต่พอจะกำหนดวาระประเทศไทยแต่คนพูดเนี่ยลืมเรื่องความแตกแยกไป
อืม
มันไม่มีผลหรอกมันไม่มีความหมายหรอกครับ
ครับ
จะปฏิรูปประเทศจะ เพิ่มศักยภาพการแข่งขันของเรา
อืม
พาเราทัดเทียมโลกแต่คนในประเทศยังทะเลาะกันอยู่เนี่ย
ใช่
เราอย่าหลอกตัวเอง
มันมีแต่ mission มันทำไม่ได้มันทำไม่ได้
ครับ ถูกต้องครับมันพูดให้สวยให้ดูดีได้ผมเห็นเนี่ยแข่ง vision กันเนี่ย
อืม
แต่พอถามเรื่องความขัดแย้งไงตอบไม่เป็นอ่ะไปไม่ได้ไปไม่ถูกอ่ะ
อืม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 
ซึ่งอันนี้ผมผมคิดว่าเราเสียโอกาสเพราะว่าเราขาดผู้นำที่จะกล้าหาญพอที่จะเผชิญหน้ากับ
นะ
ปัญหาใหญ่ๆซึ่งมันอาจจะ ไม่โรแมนติกพอจะให้ได้คะแนนทางการเมืองทั้งหมดอ่ะ
อืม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 
แต่มันต้องกล้าไงครับมันต้องกล้าจริงๆ
ครับ